ผู้ใดคือเปิดเพลงยามนี้อัดบั้งไฟอีกแล้ว อัดบั้งไฟอีกแล้ว เอ้า ลูกน้องคือบ่ตื่นมาช่วยลูกพี่ อิหยังเกาะ
บอก
ของบ่ได้เงิน เอ้า อันบล็อกที่ว่าใส่บั้งไฟอยู่ไสน่ะ
บอก
เออ อัน อัน อัน
เอาขึ้นโคกแล้วเอาขึ้นได้โคกแล้ว
เอา ซุเจ้าสิอัดจักบั้งบัดนี้
อัดที่บางมันนะ
ป๊าด
ตอนมืออัดสามสองบางพ่อมันเดือด
เจ้าคือบ่เอิ้นลูกน้องมาช่วยซั้น
บ่เป็นหยัง
ลูกน้องนอนอยู่ในหั้นเลย อัดบั้งไฟสองนิ้วแม่นบ่
สองนิ้ว
ใกล้บ่ได้มันเคียงเพิ่น โอ้ย ช่างน้อย
โอ้โอ้ ลงอีกวะเอาน้ำใส่มาไม่ได้ดิหยิบไปดิไม่ได้ดิต้องเงาไปเลยใส่น้ำอีก
แล้วว่าไว้ว่าเที่ยวแล้วมันไม่
อันนี้ช่างใหญ่ ช่างน้อยนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ โอ้ย เสียตนผู้ซักแหน่เด้อ
ไม่ต้องตัดก็ไม่ต้องตัดไงวะ
พอดีเลย พอดีเลย
เอ้า
พอดีเลย
แล้วแล้วติหนิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องตัด
นี่แล้วแล้ววะนะ
โอ้ดีหมด
เป๊ะโพด อัดแล้วพอดี
แต่สีงามบ่พูดครับบางนี่
งามบ่งามก็
มือมันแห้งปวดอัดลงไปทองหดอย่างเดียว
อันสองนิ้วนี่เป็นชุดที่เท่าใด
สองนิ้วนี่
ที่หมู่เจ้าอัดแล้ว
ชุดที่สี่ชุดที่สี่แล้ว
อย่าลืมเด้อมันนั่งอยู่นี่ต้องมา
โอ้มานั่งอยู่นี่ลูกชายแม่เก่งอยู่แล้ว.
นั่งจังไหน
สอดทางบุญกันเลยจ้ะ
พู้น นายทุนมาแล้ว
ฮะ
ออกเด้อบัดนี้ง่ายเด้อบัดเด้อ
โอ้ ๆ ๆ เพิ่นสิ เพิ่นสิเททราย
มาหยังทางบีเดี๋ยวนี้
เอา
ทางบีจ้ะ
แต่เราตีบอกอยู่นี่
เรียกเลยไหม
ว้าย
เข้าก็มาทางบีต้องแม่บียัง
เพิ่นสิเททราย
ตอนนี้จะสุกตอนนี้สุกตอนนี้สุก
มีทางบี
ไปเลยไปเลยไป
บ่บ่ทันพ่อสามทุ่ม
สองทุ่มห้าสิบ
ห้าสิบ
เอาประมาณนี้อยู่เด้อล่ะเพราะว่าต้องหาสิ่ง
มาทางพี่แม่ไปสม
เรามันเร็วมันเร็วขึ้นอยู่ เร็วขึ้นอยู่
สาวน้อย สาวน้อยเขา อั่น มื้อใดซั้น
ยี่สิบเก้า
โอ้ยอีกโดน
มั้ง อาทิตย์นี้แหละ
โอ๊ย ไง
พร้อมอาทิตย์นี้เจอกัน
ไงง่องพู้นบั้งไฟออกมาแล้วพู้น
นั่นว่าว่ามันขอมันเป็นขออย่างเดียว มันได้อยู่ในได้มันเป็นขอ
แม่งหัวโปอีกแล้ว
เป็นเป็นก็ยังบางอันข่อยอัดบางแรกในชีวิตข่อยนั่น
เป็นมึงเอาไฟอยู่เครื่องแหม
หัวโปอีกแล้ว
ดีไหมหัวมันไหมหัวมันไหมเขาว่าหัวมันไหม
เอาแม่นเดียว
ไงง่อง
ตายหัวงามเลยล่ะ
บอกเขาว่าหัวมันไหม
มีนี่ละหัว